ตอนนี้ผมมาเที่ยวมาชมจุดชมวิว ชุมชนคลองตาก๊ก แถวอำเภอคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการ บรรยากาศดีมากๆเลย นี่ ร้านอาหารขอบฟ้าลาตะวัน ชุมชนคลองตาก๊ก ตอนนี้น้ำลดลงแล้วลดลงเยอะเลย ชุมชนพอเพียงคลองตาก๊ก ตอนนี้กำลังหัดถ่าย YouTube ช็อตดู บรรยากาศดีมากๆ ที่จุดชมวิว ชุมชนคลองตาก๊ก อยู่ใกล้กับร้านอาหารขอบฟ้าลาตะวัน สุดยอด